หน้าดำมากเลยเนี่ยส้มไหม
นี่นะทุกคนไปเจอทุเรียนโลละแปดสิบเก้าบาท
ได้
จัดมาหน่อๆสามลูก
กี่ลูก
<laughs> อยู่กันสี่คนสามลูกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสองลูกแรกเนี่ยสองลูกแรกนี่สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าน่าจะดูว่าได้เนื้อแค่ไหน โอเคพอ
อันนี้ก็คือลูกแรกนะทุกคน
ว้าย
ได้เนื้อเยอะพอสมควรนะ
อืม
นี่พี่ดางาบๆแล้ว แล้วก็มาถึงไอหมาฟิว
กินแบบผู้ดี
หวานด้วยนะ
มาดามกินแล้วนะ
อันนี้กินแบบผู้ดี
กินจนเหงื่อแตกเลยนะทุกคน
เพราะอยากกิน ปิดปากด้วย
ลูกเดียวก็อิ่มแล้วมั้งนี่เดี๋ยวโน้ไว้กินอยู่
อืม อันนี้เหลืออยู่ลูกนึง ไอ้ลูกนี้ไอ้ลูกนี้ผ่าแล้วนะ
ส่วนลูกนี้ได้ห้าภูเต็มเลยนะเนี่ย
ไว้กินตอนเย็น ส่วนลูกนี้กัมโบใหญ่มาก
นี่
ไอ้ลูกนี้เดี๋ยวจะยกดู
โอ้โห ยกไม่ไหว
สักสี่โลได้ไหม
น่าจะได้นะ เพราะมัน
น่าจะประมาณสี่ สี่โลเลยครับเพราะว่ามันหนักมาก
อืม
โอเค รู้เรื่องมื้อนี้กินทุเรียนกันเดี๋ยวจะลองชิมดูนะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ดูเม็ดดีแทบจะไม่มีเลย เม็ดลีบ
อืมเนี่ยราคาประมาณนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม อร่อยมากทุกคน
อืม
งั้นกินลูกเดียวพอนะ
อืม ลูกเดียวก่อน
เพราะเราเป็นคนที่กินน้อยนะครับ
ดูดิ เม็ดแบบเล็กมากนะ
อืม เนื้อหนาๆเนี่ย
อืม
โอเค เดี๋ยวกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไม่ทัน ให้ซ้ำนอนให้ชิงหมด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สามลูกเจ็ดร้อยกว่า หวานทุกคน
อันนี้ในสี
ใช้ได้ นึกว่าราคาถูกแล้วจะไม่อร่อยนะนะ ราคาถูกก็อร่อยเหมือนกันนี่ว่า โอ้โห เอาเรื่อง ทุกคน ดีนะ ปิดกล้องก่อน ไม่งั้นน่ะ ดูดูดูนี่
เกลี้ยง
หมดแล้ว นี่เดี๋ยวพูเดียวเราก็ได้กินแค่นี้นะ
อืมนู่นเกลี้ยงแล้ว
ไว้ไอ้ลูกนี้ไว้กิน นี่ บอกแล้ว ดาวไว้ไม่มีผิดทุกคน เอาอย่าเลยนะจีดา
ฮะ อย่าเลยนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อทุเรียน
ครอบครัวป้ายเหลือง
ครอบครัวป้ายเหลือง
นี่ทุเรียนมีทุเรียนป้ายเหลืองปะเนี่ย
ไม่บ้านเหลืองเดี๋ยวราคาถูก
นี่ นี่ อันนี้คือป้ายเหลือง
อ๋อ
ถูกกว่าปกติ
แต่ทุเรียนก็มันเหลืองๆนะถึงไม่มีป้ายเหลือง ทุเรียนมันก็เหลืองอยู่ โอเค บ๊ายบาย